ค่ะทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเข้าร่วมเวทีประชาคม โครงการสานใจมัสยิดป้องกันยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอบาเจาะและอำเภอยี่งอ พร้อมระบุโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่น่ายกย่อง เพราะได้มีการบูรณาการหลักศาสนาเป็นสื่อกลางค่ะ
ณ มัสยิดบ้านละหาร หมู่ที่ 1 ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส พลตรีอุทิศสุนทร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส เดินทางเป็นประธานในการดำเนินการร่วมทำเวทีประชาคม โครงการมัสยิดสานใจป้องกันยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอบาเจาะและอำเภอยี่งอ รวมด้วยผู้นำศาสนา ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น บัณฑิตอาสา เจ้าหน้าที่ทหาร ตลอดจนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม สำหรับโครงการมัสยิดสานใจป้องกันยาเสพติด มีมัสยิดที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 24 มัสยิด ดำเนินโครงการภายใต้วัตถุประสงค์ เพื่อต้องการให้ประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสะท้อนและแสดงออกถึงปัญหาของยาเสพติด ที่กำลังมีการแพร่ระบาดอย่างหนักในหลายๆพื้นที่ โดยเฉพาะกับเยาวชน ซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเข้าสู่กระบวนการยาเสพติดได้ง่าย โดยการใช้ศาสนาเป็นสื่อกลาง ด้านพลตรีอุทิศสุนทร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกล่าวว่า ปัญหายาเสพติดถือเป็นปัญหาหนัก และเป็นปัญหาระดับต้นๆที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันหาแนวทางแก้ไขและป้องกัน ฉะนั้นการที่ทางมัสยิดได้มีการประสานงานกัน จนก่อให้เกิดการดำเนินโครงการนี้ขึ้นมา จึงถือเป็นเรื่องที่น่ายกย่องและควรให้การสนับสนุน เพราะหลักการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารที่นอกจากจะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การรบแล้ว การดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด ก็ถือเป็นยุทธการอย่างหนึ่งที่ต้องมีการปราบปรามให้เด็ดขาด โอกาสนี้ทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสจึงได้มอบเงินสมทบจำนวนหนึ่งเข้ากองทุนไบตุลมานกับมัสยิด เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการนี้ต่อไป